อย่าโดนต้นข้าวโพดย่านะ
เอาเอา
ข้าวโพดหญ้าฝักละโลเลยนะ
เอาโดนแล้ว
แม็กจะออกยังไง
ล้มแล้วล้มแล้วนะ
โอ้ย
โคตรเลยนะอ่าอ้าวนะใช่ป่ะอ๋อ
คุ้มค่ากลางเต็นท์เลย
ตัวตามเรื่องอะไรล่ะ
มาละเองเต็มเลย ปิว ปิวไม่กลับกันเหรอ ไม่กลับ โอเค นอนนี่ต่อ
มีพ่อกลับคนเดียวพ่อเก็บของแล้ว
ทิ้งลูกทิ้งเมียได้นี่
อ่า
จริง
เดี๋ยวก็มา
จริง ฉันจะเสกลายมนต์สะกดมนต์ตายรักกูหลงกู
อ่าพรุ่งนี้ไปเข้าค่ายเออพรุ่งนี้ไปเข้าค่ายเหงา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 
โอ๊ยโดนพ่อ
น้องเมง
น้องแม็กฮึบอืมอืมเงียบ
คุ้มค่ากางเต็นท์ไหมเนี่ย
อืม
ไม่ต้องไปใกล้รถคุณพ่อหรอก แม็ก ไม่ต้องไปใกล้รถคุณพ่อ
ไม่หรอก
เดี๋ยวโดนรถคุณพ่อ ไม่ต้องเข้าไปใกล้รถ
ไปทำตรงข้าวโพดนู่น
เออ ไม่ได้มาทำใกล้รถคุณพ่อ
นู่น
ขุดหลุมแกล้งปู่แล้วมั้ง
เอาเอาเดี๋ยวพี่ตกเข้าไปในหลุม
ที่รักจ๋า ที่รักจ๋า
อืม
ที่รักจ๋า จ๋า
มันจงมาจ๋าอะไรแล้วเก็บของแล้วเนี่ย
ใช่แม่ไม่ช่วยพ่อไม่ใช่พ่อนี่รีบปอ
ตอนแรกรับบทเป็นนักท่องเที่ยว ตอนนี้รับบทเป็นชาวไร่นะคะ
แม่มีกระจกไหม แม่
มาส่องกระจกอะไรในป่า
เออ คุณแม่ยังไม่ส่งเลยเนี่ย
ว่านี่ไง แม่แอบเอาของหนูมา
อะไร
อ้าวถอดไม่ได้เนี่ย
ตุนใส่แน่นไปเหรอ
เอาเพ
มันต้องใส่อะไรก่อน
มันมันนำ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 
โอเคสวย
จอบไม่สมตัวเลยแม็ก
อืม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 
อือหือ มีทำฟังเสียงเลยนะ อือหือ สักพักโดนหัวพ่อมันเอง
โอเค สวยยัง
ก็
สวยยัง?